สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับผม กับ ควานตะจงควานหมีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผมก็ควานตะโจนะครับ เป็นเจ้าของบัวเงินกับพลายบิลลี่นะครับผม
ครับ
เราก็ควานอีกคนหนึ่งครับผม
แนะนำ
ให้ควานจับบัวเงินนะครับ
มาแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับคนนี้ครับผม ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้
วันนี้
มาจอบดู
นี่ไงเด็กน้อยครับผม
<laughs> มาจบ <laughs> ก็คือเอาไม่เป็นไรครับภาษาผสมผสานกันไปเนาะภาษาอีสานด้วย
ครับ
ผสมเขมรด้วยเนาะ
ครับ เรามาจอบดู
โอเค
เด็กๆว่ากินหญ้าหรือจะเล่นนะครับผม
อ๋อจอบดูนะครับ
ครับ
วันนี้เอาเชือกไหนมาครับวันนี้
วันนี้เอาบัวเงินมาครับ
บัวเงินแล้วก็ ออมทอง
ออมทอง
ใบทอง
ใบทองครับ
นะครับนู่นครับใบทองของเรา
ครับ อีเวลี่ไม่กล้ามาหรอกครับ
พี่รีทำไมไม่ก้าวมาครับ
กลัว มาแล้วก็
เขาเล่น
เล่นเรากลัวงาครับ
งาหักแล้วก็เขาไม่ค่อยกินหญ้ากินอาหารเนาะ
ครับ ครับ
เขาจะเล่นมากกว่า
ครับเขาจะเล่นถ้าเรามัดอยู่ ที่เขาเนี่ยเขาจะกินดีนะ
อ๋อถ้าว่า ผูกไว้ตรงที่นอนเขาเขาจะกินดี
ครับผม เขาจะกินดีนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเอาเราเอามาอย่างนี้มัน เขาไม่ค่อยกินนะครับ
ครับ
เขาจะเล่น
อ๋อ
เล่นงาหักเสีย
งาหักเสียเนาะ
ครับ
เขาจะเล่นมากกว่ากิน
เพ้อ ครับ
อ๋อ
เรากลัวเราหาไม่เจอไง
ครับ
ครับถ้าเล่น
วันนี้ควานหมีก็เอาสิโรบัวเงินมา
ครับผม
แล้วก็
เอา
มาดูเป็นเพื่อน
มาดูเป็นเพื่อนครับ
อ๋อว่า
ว่าจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
ครับ
เฝ้าระวัง
ครับ
เฝ้าดูเนาะ
ครับผม
ก็ไม่เนาะไม่
ครับ
ควานใหม่เนาะ
ครับ
เรายังไม่ได้เชื่อใจเท่าไหร่
เราจะ มาจอบดูเพื่อเขาจะจับได้ไหมหรือ จะเป็นอะไรช้างจะเป็นอะไร
จอบจอบนี่คือแปลว่าอะไรจอบดูนี่อ่ะ
แอบดู
<laughs> ฮะ
โอ้แอบดูแอบดู
เฝ้าดู
พอดูครับ
มาดู
เฝ้าระวัง
ครับ
อ๋ออันนี้จอบดูเอาโอเคครับได้ภาษา ภาษาอีสานวันละคำเนาะ ผสมผสานกันไปโอเคครับ <laughs> โอเคว่ามาเลยครับควานตะจง ต่อเลยครับ
เราก็ต้อง แอบดูนะ
ครับ
แอบดูว่า บัวเงินเขาจะประควานเขาไหม หรือจะเป็นยังไงอะไรจะเป็นยังไง
ครับ
เราก็ต้องดู
อ๋อ
ถ้าเขารัก เราก็ปล่อยจับได้เลย
ถ้าว่าเขา
คือเราไม่ยุ่งเลยนะ
เขาไม่ยุ่งเลย
เราไม่ยุ่ง
ครับ
คือปล่อยควานก็ปล่อยเลยครับ
อ๋อ
เราไม่ต้องยุ่ง
ครับ
ถ้ายุ่งมันก็ จับไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
จับไม่ได้ ก็ถ้าผมเดินมากับเขา เขาก็เกรงใจเราเนาะ
ครับผม
ครับ ทีนี้ควานมีก็ การไปมาจะจับไม่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เราต้องห่างๆเราเก็บดู
ครับผม อ๋อ จอบดู
จอบดูครับ
จอบดู
ครับผม
จอบแนมจอบแนมเนาะ
จอบแนม
จอบแนม
จอบ
แล้วควานหมีเป็นยังไงบ้างครับคิดว่า
ก็ได้ครับโอเคครับ
ฮะ
ก็เขาก็ไม่มีอะไรนะครับ เขาก็ไม่ทำร้ายไม่อะไรก็โอเคครับ
อ่า ครับ
ก็เป็นช้างที่นิสัยดีเช่นหนึ่งครับ
เราก็รู้นิสัยมาก่อนอยู่แล้วเนาะ
ครับเคยดูพื้นฐานของเขาอยู่ว่าเป็นยังไง
เคย เลี้ยงตั้งแต่เล็กเลยเนาะ
ใช่
เคยเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆมาใหม่ๆเนาะ
แล้วก็ห่างกันนู่น4 ปีครับห่างกันไป
4 ปี 5 ปีนี่
ครับ5 ปีนี่แหละครับ
อ่า อ๋อมาได้เจอกัน
ก็มาเจอกัน
นี่นะครับเดี๋ยว ดู ใบทองนะครับใบทองเข้าป่าเลยครับหมดกินหญ้านะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูบัวเงินนะครับเอาพาไปดูใบทองก่อนนะครับ ใบทองไว้ตรงนี้นะครับ กินหญ้าสบายใจเฉิบเลยนะครับผมไม่สนใจเลยนะครับวันนี้ พี่ใบทอง หันหลังให้นะครับ แล้วก็มาดูเด็กอ้วนนะครับ เ
ก็ไปที่ไป
ด็กอ้วนนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับเด็กอ้วน เด็กอ้วน อ้วนของเรานะครับโอ้หันหลังเดินกินสบายใจเฉิบเลย หมูอ้วนของเรานะครับออมทองนะครับ ออมทองอยู่เพราะว่าต้องอยู่ใกล้ๆพี่ใบทองนะครับเดี๋ยวจะลองหากัน ถ้าว่าเขาอยู่ห่างเขาจะร้องนะครับเขาไม่ค่อยกินหญ้ากินอาหาร หญ้าเยอะนะครับผม เลือกเอาเลย เลือกเอาเลยว่ากินแบบไหนออมทอง ครับผม เดี๋ยวไม่กวนแล้วนะครับผม ไม่กวนออมทองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ไปถ่ายซีโรบัวเงินบ้างนะครับ ออมทองอยู่นี่แหละครับผมออมทอง เอา ไปดู สีดอบัวเงิน
ไปดูพี่บัวกันนะครับ
ครับผม
ว่าพี่บัว นี่บัวทำอะไรอยู่
มาตาจุง พี่บัวทำไมเขายกหัวอย่างนั้นครับเพราะอะไรควันตาจง
ก็เขารู้ว่าควานอยู่นี่ครับ
อ๋อ
จะไม่กินยา
คือว่ายังแบบควานยังไม่กลับใช่ไหม
ครับ
อ๋อเขาก็เลยโยกหัวเต้น
ถ้าควานกลับบ้านเขาก็กิน
เขาก็จะกิน แบบคือว่าเขายังไกลเขาเกรงใจเขา เขาเกรงใจอยู่ นะครับว่า ควานเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าควานตาจงกับควานหมี อยู่แถวนี้นะครับ
ดูพี่บัวนะครับพี่หญ้าสวยๆเลยครับ
โอ้หญ้าสวยนะตรงนี้นี่หูผูกได้สุดยอดเลยแล้วก็มี ต้นไม้ด้วยนะครับใบข่อยต้นข่อย
มีร่มให้อยู่
มีร่มให้อยู่อย่างดีเลย ควานหมี
มีลมอยู่นะครับ
ไหนควานหมีเข้าไปดูดิ เป็นยังไงทดสอบหน่อย ช้าง สูงหรือควาน <laughs> ฮะ ช้างสูงขึ้นหรือควาน ไม่สูงแบบไหน
ควันไม่สูงครับ
ควานไม่สูงก็เลย
รอเหมือนกัน
ก็หุ่นคาวเดียวกันเลยเนาะ
เอาโหดิ
สวัสดีครับเร็ว
โหดิ
บัวโหเร็ว โหโห
อ่า
นี่ลูกนี่
โหดิ
โอ้ยดิ โหก่อนโอ้
ขี้เล่นนะครับสีดอบัวเงินเป็นช้างที่ขี้เล่นนะครับ โอเค นี่แหละครับเข้าได้แล้วปะเรากลับบ้านนะครับ
ฝากด้วยนะครับติดตามกันครับผม
ไป ครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มรถถัง
ไอ้นมรถถังนะครับกับควานหมีคู่ใจนะครับผมเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ควานตะจงนี่ต้องสีไพเบลลี่เนาะ
ครับผม
เข้ากันมากเลยไพเบลลี่
ครับ
อ๋อ โอเค
จ้า
ไป เดี๋ยวเรา
ฟาบิลี่ก็ควานมีก็สงสัยจะจับไม่ได้มั้ง
ไพเบลลี่เหรอ
ครับผม
ทำไม
ก็ เขารังเกียจอยู่ครับ
เขาคือว่าไม่ใช่
เขาไม่ชอบไง
เขาคือว่าไม่ได้รังเกียจหรอกคือว่าเขายังไม่ชอบ
ครับเขาไม่ชอบไง
คือว่าเราต้องปรับความเข้าใจใหม่
ครับ
ต้องแบบให้
เราต้องปรับใหม่
ให้ควานหมีก็คือว่า นี่
เราต้อง ฝึกควานมีใหม่
ก็คือว่านิสัยไพรเบลลี่ก็คือแบบ เป็นช้างที่เอาใจ
เอาใจครับ คนขี้งอนครับ
ทำแรง ไม่ได้
ครับคนขี้งอนครับ
อ๋อ
เป็นคนขี้งอน
ขี้อ้อนขี้อ้อน ขี้อะไร
ขี้งอน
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 ขี้นอนในขี้งอน
ครับ
มากมากครับผม
เอา โอเค ก็ว่าไปเนาะ
พวกผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ควานตา อ่า
ถ้าไม่ตลกก็
อ่า ก็อยากให้ท่านผู้ชมยิ้มได้ด้วยเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเรา
ต้องมีตลกมีอะไรล่ะครับผม
มีความสุขเนาะ
ครับ
ครับผม
ควานหมีก็หัวเราะดีมากเลยควานหมียิ้มได้ตลอดเลยควานหมี
พวกเราก็ต้องมีตลกมีอะไรบ้างนะครับมีผิดพลาดมีอะไรบ้าง
เออ นะครับ ความทุกข์ก็เก็บไว้อยู่ในใจเราเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเราอย่าไปให้คนอื่นเขาเห็นรับรู้เนาะ
ครับผม
เราเอาแต่ความบันเทิงความ สุขมอบให้
ความสุข ตัวแรก
อ่า
เราขึ้นมาเลยคือ
อ่า
ว่าความสุขขึ้นมาก่อนนะครับ
อ่าความสุขความหัวเราะ
ครับผม
ความให้แล้วก็
เราอย่าไปซีเรียส
ครับผม
ถ้าซีเรียสมันก็
ไม่มีความสุข
ไม่มีความสุข
อ๋อนี่ควานตาจง
ครับ
ฝากไว้นะครับท่านผู้ชม
ถ้าเรามีความสุขมีเสียงหัวเราะมีอะไร
เราก็จะมี
เราผิดพลาดอะไร
อ่า
สักหน่อยก็ เราก็หัวเราะไปอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มีความสุขนะครับ
ครับ ควานตาจง คือว่าความหมายคือควานตาจงบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมน่ะ ได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขนะครับ
ครับ ครับผม
นี่แหละครับผมความหมายคือควานตาจงก็คือเราจะไม่ แบบ เรื่องเศร้าเรื่องลำบากอะไรมาให้ชม
ครับเราไม่ต้องซีเรียสครับผม
เรา ไม่อยากให้ท่านผู้ชมซีเรียสไม่อยากให้ท่านผู้ชมต้องหนักใจ
ครับ ครับ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมอยู่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้เนาะ
ครับผม
ให้สู้ๆ
ครับ
ให้สู้ๆครับผมขณะพวกผมก็มี
สู้ๆทุกคนนะครับผม
ไม่มีงานเลยไม่มีรายได้เลย
ครับ
มีเลี้ยงช้างอยู่เราก็ยังสู้เนาะ
ครับ ครับผม
ก็ท่านผู้ชม ก็ฝากให้สู้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดี
สู้ๆตลอดไปนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สู้ๆทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม